สองธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินทุนที่ผมแนะนำให้ใครก็ตามเริ่มเลยนะคือธุรกิจ service แล้วก็ธุรกิจ info ครับคือถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะขายสินค้าถามว่าทำได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็ดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินทุนไว้หมุนถูกปะและอย่างที่ 2 สมมติว่าคุณอยากจะไป way affiliate ก็ได้คุณก็ต้องมีต้นทุนอะไรบางอย่างเหมือนกันเพราะว่าคุณต้องมีผู้ติดตามถูกปะเพราะงั้นทำไมมันถึงต้องเป็น 2 โมเดลธุรกิจที่ผมพูดถึงไปตอนแรกรู้ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะใช้แค่ 3 อย่างความรู้เครื่องมือการสื่อสารแล้วก็ Wi-Fi แค่นั้นอ่ะคุณก็สามารถที่จะเริ่มได้แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้อยู่นะคุณมีครบทุกอย่างเลยเว้ยธุรกิจ service คือคุณแค่เดินไปหาคนที่มีเงินแล้วคุณก็บอกเขาว่าคุณจะทำสิ่งนี้ให้เขาซึ่งสิ่งที่คุณทำแลกกับเงินจำนวนเท่านี้แค่นั้นเลยครับคนรวยมีเงินครับแต่เขาไม่มีเวลายังไงก็ตามธุรกิจที่ผมส่วนตัวชอบที่สุดเนี่ยคือธุรกิจ info ครับเพราะคุณสามารถที่จะขายทักษะได้โดยที่ถึงแม้ว่าคุณจะขายได้ถูกกว่า service ก็ตามนะคุณจะขายกี่ครั้งก็ได้ครับมันไม่มี limit เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการ fulfill ครับผมไม่ใช่กูรูที่ไหนหรอกครับผมแค่เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ใน sector นี้แต่ว่าผมได้เห็นและได้ร่วมงานกับคนที่ปริ้นเงินหลักร้อยล้านมาแล้วและถ้าคุณคิดว่าผมอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่และคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมคอมเมนต์คำว่า STA มาได้เลยครับเดี๋ยวผมทักไป